นั่นไง ตุ๊กแกมันอยู่บนแท่นนั้นแล้วล่ะ แท่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ฮะ มีไซเรนเฮดลงมาแล้วนั่น โอ้ยลงมา จับตุ๊กแกไปแล้วอ่ะน้องณชามันจับตุ๊กแกณชาไปแล้วณชาไซเรนเฮดถูกจับไปแล้วมันจับตุ๊กแกณชาไปแล้ว กายมันปล่อยลงมาจากเครื่องบินอีกแล้วอ่ะเพียบเลยน้องณชา มันปล่อยลงมาแล้ว นั่นไงเอลซ่าน้องณชามาช่วยแล้ว โอ้โหเสกพลังหิมะนะครับ โอ้เสกให้กระเด็นไปเลยนั่นทางนี้ก็มีเอลซ่ามาช่วยณชาหน่อยเร็ว โอ้เอลซ่าปล่อยพลังน้ำแข็งนะครับ
เฮดมีจริงไหม
อะไรนะ
แต่เฮดมีจริงไหม
ไซเรนเฮดมีจริงไหมเหรอแล้วณชาเคยเห็นไหมล่ะ
ไม่เคยเห็น
เออมันเป็น
แต่เด็กที่ดื้อแต่กลายเป็นไซเรนเฮด
เด็กที่ดื้อนะกลายเป็นไซเรนเฮดแล้วชาดื้อป่ะ เฮ้ยจะกลายเป็นไซเรนเฮดสิถ้าอย่างนั้นอ่ะ <laughs> มาเดินเล่นหลังฝนตกกันนะครับนี่ฝนเพิ่งตกเลยใช่ไหมณชาคะเอ้ยอย่าไปจับนะเขาบอกว่าอะไรอ่ะห้ามนั่งสียังไม่แห้ง อ๋อเขาซ่อมให้เราแล้วนี่นาเขาซ่อมชิงช้าให้ณชาแล้วเนี่ย ห้ามจับนะเดี๋ยวสีติดมือนะ สียังไม่แห้งนะ รู้ไหมคะ <laughs> ไปเราไปเล่นอย่างอื่นดีกว่าสีมันยังไม่แห้ง
ถ้าสีแห้งล่ะ
ณชารู้ไหมว่าทำไมพัง เมื่อวานมีไซเรนเฮดมาบุกหมู่บ้านเรา เมื่อวานมีเด็กไซเรนเฮดมาบุกอยู่บ้านเรา เนี่ยมันทำชิงช้าเราพังหมดเลยเนี่ย พี่เขาเพิ่งมาซ่อมให้ใหม่เห็นไหมเขาเลยบอกว่า ห้ามนั่งสียังไม่แห้งเขาว่าอย่างนั้นนะ <laughs> เอ้า น้องณชา ทำไมตุ๊กแกเต็มสนามเลยอะสนามหญ้าหน้าบ้านเลยอะ มันมาจากไหนมันมาจากไหนมันหนีอะไรมาเต็มไปหมดเลย
มันหนีไซเรนเฮด
ไซเรนเฮดเหรอใช่เหรอ เยอะขนาดนี้นะเป็น10 ตัวเลยนะ ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม เออมันร้องไงตุ๊กแกร้องไง ไหนตุ๊กแกร้องไงนะ โอ้โหตุ๊กแก baby ไปร้องแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ตุ๊กแกเบบีหนี
เพราะว่าณชาช่วยจับ
หนีไปหาแม่
เหรอ
ต้องหนีไปบอกแม่ให้ช่วย
โอเค เพราะว่าณชาต้องช่วยตุ๊กแกแล้วไหมเดี๋ยวไซเรนเฮดจับไปกินใช่ไหม โอเคไหม เรียกคาถาวิเศษมาจัดการก่อนเร็วเย้คาถาวิเศษมาแล้วไหนดูสิ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปตามหาตุ๊กแกแล้วเสกให้มันตัวเล็กดีกว่านะเดี๋ยวไซเรนเฮดจับกินโอเคไหม ไปมันอยู่ตรงไหนตุ๊กแกตรงไหนมั่งไปดูสิ
แม่อยากให้ ไซเรนเฮดเห็นลูกตุ๊กแก
เออนั่นไงก็เราต้องไปเสกให้มันหายไปก่อนไง โอเคไปดูซิมีตรงไหนอะ นู่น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 พ่อเจอตัวหนึ่งแล้วนั่นอยู่ตรงนั้นน่ะกำลังคานอยู่เลยนะชาเสกไปแล้ว เอานะชาเสกให้ตัวเล็กก่อนเร็ว หายไปเลยก็ได้โอเคจัดการให้มันหายไป มันจะได้ ไซเรนจะได้หามันไม่เจอโอเคณชาเสกให้มันหายไปแล้ว เพราะว่ามันต้องมีอีกนะเดี๋ยวเราจะต้องเสกให้ตุ๊กแกหายไปโอเคไหมคะไปตามหากันเร็วไปตรงไหนมีอีกแล้ว วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป โอ้โหณชารู้ได้ไงอยู่ตรงไหน โอ้โหวิ่งเร็วนะครับวิ่งเร็วมาก โอ้อยู่บนนั้นใช่ไหม นั่นไง ตุ๊กแกมันอยู่บนแท่นนั้นแล้วล่ะ แท่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ฮะ มีไซเรนเฮดลงมาแล้วนั่น โอ้ยลงมา จับตุ๊กแกไปแล้วอ่ะน้องณชามันจับตุ๊กแกณชาไปแล้วณชาไซเรนเฮดถูกจับไปแล้วมันจับตุ๊กแกณชาไปแล้ว เสกคาถาวิเศษยิงมัน โอ้โห นั่นไงน้องณชายิงคาถาวิเศษ ไปจัดการเจ้าไซเรนเฮดแล้ว เย้ ไซเรนเฮดมันปล่อยตุ๊กแกมาแล้วอ่ะลอยมาแล้วตุ๊กแกลอยมาแล้วลอยมาแล้ว ตุ๊กแกลอยมาลอยมาลอยมา มาณชาจับไว้ก่อนแบมือจับไว้แล้วมันมาแล้วลอยมาแล้วแบมือแบมือไว้นะแบมือไว้ โอ้ ชุบ กำมือไว้แล้วมันอยู่ในมือป่ะไปปล่อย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 ตรงต้นไม้เลยปล่อยตรงต้นไม้ปล่อยไปตรงต้นไม้ต้นไม้อยู่ไหน นู่นต้นไม้ต้นนู้นต้นไม้ต้นใหญ่ต้นใหญ่ต้นใหญ่ อะไรนะคะ ไม่เจอหรอก เมื่อกี้จะถ้าจัดการแล้วไงอ่ะปล่อยปล่อย นั่นไงลูกตุ๊กแกปีนขึ้นไปแล้ว ปีนขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว โอ้ลูกตุ๊กแกปีนขึ้นไปหาแม่แล้วโอเคมันขอบคุณณชาด้วยอ่ะ ณชาเก่งจังเลยตบมือให้ตัวเองหน่อยตบมือให้ตัวเองหน่อย
มันบอกว่า
แต๊กแต๊กแต๊กอะไรนะ
คุณ
อ๋อแต๊กแต๊กแต๊กขอบคุณนะ <laughs> ตลกเกิน แต๊ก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 ขอบคุณเหรอ
ใช่
ไปหาอีกเราต้องช่วยตุ๊กแก จากไซเรนเฮดให้ได้ ไปวิ่งไปวิ่งไป นั่นไงณชา มันเกาะกำแพงนี้อยู่เนี่ยอันตัวใหญ่มากเลยอะรีบซ่อนเสกซ่อนก่อนเร็ว เสกเลย ณชาเสกกระทาพิเศษ นะตุ๊กแกค่อยๆเลือนหายไปแล้วนะครับณชาซ่อนนะอำพรางไว้นะ ว่าแต่ยังมีอีกไหมอะสระว่ายน้ำไปดูเร็ว เปิดค่ะ ฮะ มันไม่ปิดหรอก นี่ไงมันเปิดอยู่ไม่มีคนเล่นเลยเพราะมันเย็นมากเห็นไหม วันนี้น้ำเย็น นั่นไงตุ๊กแกกำลังเล่นน้ำอยู่นะณชา โอ้ตุ๊กแกเล่นน้ำสบายใจอะชะล่าใจอะไซเรนเฮดมาจับตัวไปมันไม่รู้เรื่องแล้วนะณชาช่วยก่อนเร็ว เอาโอเค โอ้โห โอ้โหเสกอีกทีนึง โอ้โห น้องณชาเสกเวทมนต์อำพรางตุ๊กแกจากไซเรนเฮดแล้วนะ โอเค ไปนะชาปลอดภัยแล้วไม่มีแล้วเนี่ย นั่นไงเจ้าไซเรนเฮดมันลงมาที่สระว่ายน้ำแล้วน้องณชา โอ้โหมันทำลายสระว่ายน้ำใหญ่เลย โอ้ย ทำลายสระว่ายน้ำเราพังเลยอ่ะ
ดูรั่ว
ไหนอะไรนะ
ดูรั่ว
รูรั่วเหรอ เออจริงด้วยอ่ะ เนี่ย เมื่อกี้ตุ๊กแกตัวใหญ่ไปหรือเปล่าล้นสระเนี่ยทำสระแตกเลย ไม่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่นั่นมันใช่นะเฮ
ไซเรนเฮดมันมาเหรอ มันมา ถล่มสระว่ายน้ำเราเหรอ ไม่ไหวแล้วมั้งใช่ไหมเราหนีไปสนามเด็กเล่นก่อนไหมว่าสนามเด็กเล่นเราเปิดน้ำหรือเปล่าเปียกน้ำหรือเปล่าโอเคไหม
ดูรั่วรั่ว
มีรูรั่วเลยเหรอ โอเคโอเค ไปเราไปสนามเด็กเล่นดีกว่าไป ณชาเต็มสนามเลย ไหนพ่อดูก่อนสิเยอะไหมเยอะไหม เต็มเลยใช่ไหม นั่นไงมันปล่อยลงมาจากเครื่องบินอีกแล้วอะเพียบเลยน้องณชา มันปล่อยลงมาแล้ว นั่นไงน้องณชาเต็มสนามเด็กเล่นเลยอะ โอ้เยอะขนาดนี้สู้ไม่ได้แล้วณชาเรียกใครมาช่วยเราดีอะไหนอะใครเรียกใครนะ ไหนอะ
อยู่ในเสื้อ
เอาอยู่ในเสื้อนี่เหรอเอาเสกออกมาเสกออกมาต้องช่วยแล้วเร็ว ถึงเวลาเอลซ่าต้องช่วยแล้ว โอเคถึงเวลาเอลซ่าต้องช่วยณชาแล้วใช่ไหมณชาไม่ไหวแล้วใช่ไหม โอเค นั่นไง เอลซ่าน้องณชามาช่วยแล้ว โอ้โหเสกพลังหิมะนะครับ โอ้เสกให้กระเด็นไปเลยนั่นทางนี้ก็มีเอลซ่ามาช่วยณชาหน่อยเร็ว โอ้เอลซ่าปล่อยพลังน้ำแข็งนะครับ โอ้โหกระเด็นมาทางนี้เลย เอลซ่าน้องชาจัดการสัตว์ประหลาดได้หมดแล้วเย่เย่เย่ ตุ๊กแกก็ปลอดภัยแล้วเย่ จัดการได้แล้วเมื่อกี้ตุ๊กแกบุกหมู่บ้านเราเต็มเลยเจซีมาช้าณชาจัดการหมดแล้วใช่ไหม เมื่อกี้เรียกใครออกมาเรียกใครออกมา
เอลซ่า
เอลซ่านะ
ดูหนัง
โอเคงั้นคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืม กดติดตามกด Like กดแชร์ให้ช่องน้องณชาด้วยใช่ไหม โอเคดูท่าอะไรก็ไม่รู้เอลซ่าอะไรเป็นแบบนี้โอเคบ๊ายบาย <laughs>